วันนี้พบกับ Firecom รีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊ก gaming นะครับมาแนะนำนะครับเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้มากับ ASUS TUF Gaming นะครับ F สิบห้า นะครับ FX ห้าศูนย์หก LH นะครับ HN ศูนย์ศูนย์สอง T ตัวคุ้มค่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คุณสมบัติจะเป็นอย่างไรนะครับ สเปคจะน่าใช้งานหรือเปล่า วันนี้เรามาติดตามรับชมกันครับ
I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks. Baby, I see you.
ต่อมานะครับมาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะครับ เจ้า ASUS TUF ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสีเทานะครับ มีโลโก้ ASUS TUF อยู่ที่ฝาหลังนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ อย่างแรกที่จะเห็นเลยนะครับ โดดเด่นนะครับ เป็น Keyboard แบบมีไฟ RGB นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนไฟ Keyboard ได้นะครับผม แล้วก็จะบ่งบอกด้วยสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ บ่งบอกให้รู้ว่าจอตัวนี้นะครับ มี refresh rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ สายคอเกมนะครับ น่าจะชื่นชอบกันนะครับผม แล้วก็ด้านใต้เครื่องนะครับ มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะครับ มีพัดลมคู่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีช่องที่ดูดอากาศเย็นนะครับ เข้าที่ใต้เครื่องนะครับ แล้วก็จะปล่อยอากาศร้อนเนี่ยออกทางด้านหลังเครื่องนะครับ เวลาลูกค้าเนี่ยนำไปเล่นเกมนะครับ ตัวนี้จะไม่ร้อนมือแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ พอร์ตแรกเลยเป็นพอร์ต power นะครับ ต่อมานะครับเป็นพอร์ต LAN นะครับ แล้วก็จะเป็นพอร์ต HDMI นะครับ แล้วก็เป็น USB Type A นะครับ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็มี Type C ด้วยนะครับจำนวน หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็มีรูแจ็คเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะมี USB Type A อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ตัวหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าครบครันนะครับ เล่นเกมตัดต่อวิดีโอนะครับ ออกแบบเขียนแบบนะครับ หรือว่าจะใช้งานทั่วไปก็ได้นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของสเปคของเจ้า ASUS TUF เอช เอ็น ศูนย์ศูนย์สอง ที กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาด้วย CPU นะครับ จะเป็น Core ไอ ห้า นะครับ หนึ่งศู หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ H นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้เลยจะเป็นการ์ดจอนะครับหรือว่ากราฟิกการ์ดนะครับมากับ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่ จิกด้วยกันนะครับ แล้วก็จอนะครับจอตรงนี้เป็น IPS หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ด้วยนะครับ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full HD นะครับ แล้วก็ RAM นะครับมาพร้อมกับ RAM แปด จิก ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ บัส สองเก้าสามสาม นะครับ ที่สำคัญเลยสามารถใส่เพิ่มได้อีก หนึ่ง ช่องด้วยกันนะครับ จะใส่ สี่ ใส่ แปด ใส่ สิบหก ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Storage นะครับ ห้าร้อยสิบสอง จิกแบบ SSD NVMe M.two นะครับ แล้วก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ แต่ว่าก็จะมีกล้องเว็บแคมมาให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ขนาด HD นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถรองรับ Wi-Fi หก นะครับ Wi-Fi เอ เอ็กซ์ ได้ แล้วก็เป็น Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อจอย เชื่อมต่อลำโพงตัวนี้ไม่มี Input lag แน่นอนนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเจ้า ASUS TUF Gaming ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Firecom ทุกสาขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาตาก สาขาพิจิตร แล้วก็สาขาสุโขทัย แล้วก็สาขาหลักที่พิษณุโลกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็หากที่จะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Lazada Shopee เจ ดี Central นะครับ ภายใต้ชื่อ Firecom พิษณุโลกนะครับ แล้วก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในคลิปหน้าจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ จาก ASUS รุ่นไหนมาแนะนำกันอีก ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ